ฉลองชาแนล เสนอ รายการ ตามรอยพระอริยะ ตอน ตามรอยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ยอดอัญมณีของพุทธศาสนาในยุครัตนโกสินทร์ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ตามรอยพระอริยะ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นการนำเสนอ ในตอนที่ชื่อว่าตามรอยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ยอดอัญมณีพุทธศาสนาในยุครัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งรายการนี้นำเนินรายการโดยกระผมฉลอง เจยาคม ศึกษาค้นคว้ารวบรวมวิเคราะห์ประเมินและนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ฟังได้ชมกันตามทัศนคติและมุมมองของผม ซึ่งขอเน้นว่าเป็นมุมมองของผมที่ ประสงค์ที่จะเล่าสู่ให้ฟังเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจให้เชื่อและด้วยเหตุนี้ผมจึงเปิดพื้นที่ว่างไว้สำหรับความเชื่อที่แตกต่างออกไปไว้มากมาย ท่านเชื่ออย่างไรก็ใส่มาได้ แต่ข้อมูลที่ผมนำเสนอไปนั้นเป็นเพียงหลักฐานส่วนหนึ่งที่ท่านสามารถนำไปเป็นเชื้อเป็นฐานศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ โดยเฉพาะลูกๆหลานๆเด็กๆรุ่นหลังกว่าผมปรารถนาอย่างยิ่งและดีใจอย่างยิ่งถ้าพลัดหลงก็มาฟัง เพราะผมเชื่อว่าบุคคลที่ได้ฟังเรื่องที่ผมนำเสนอพร้อมหลักฐานและเหตุผลต่างๆ สามารถนำไปต่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อตามที่ผมเล่า แต่ขอพิสูจน์ก่อนแล้วค่อยเสริมความเชื่อของตัวเองลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมนำเสนอมาถึงตอน EP ที่ตอนที่ 40 ประวัติและเรื่องราวน่าสนใจของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเดินทางมาถึงตอนที่ 40 แล้วครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์ตอนที่ หลังทำการฌาปนกิจนางเกตซึ่งเป็นโยมแม่ของ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ซึ่งในขณะนั้นนะครับท่านมีสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติ แต่ว่า อยู่ใน จัดอยู่ในชั้นราชคือเป็นพระราชาคณะหรือเจ้าคุณชั้นราชนะครับ ซึ่งก็เพิ่งได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ในปีพ.ศ. 2396 ปลายๆหลังเสร็จสิ้นงานถวายพระเพลิงศพ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จกรมพระยาปรมานุชิตชิโนรสนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 1 ปีนะฮะคือถึงปีพ.ศ.
1997 นะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตแต่เมื่อครั้งเป็นพระธรรมกิตติ เกิดมีเวลาว่างจากกิจการคณะสงฆ์ในวัดระฆังในฐานะเจ้าวาดนะครับ ก็เลยคิด ที่จะทำสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นก็คือรวบรวมอัฐิของบรรพชน ซึ่งประกอบไปด้วยตายาย แล้ว โยม แม่โยมมารดาที่ทำการฌาปนกิจที่วัดอินทรวิหารและฝากอัฐิไว้ที่วัดอินทรวิหาร ส่วนตากับยายนั้นฝากไว้ที่ชัยโยอ่างทองเพราะไปเสียชีวิตที่โน่นโยมพ่อก็ฝากไว้ที่ชัยโยอ่างทองคือนายทองนะครับที่ว่าสมมุติได้เป็นโยมพ่อนะให้ทำหน้าที่โยมพ่อนะครับแต่โยมพ่อนั้นอัฐิถูกส่งกลับไปยังให้ญาติที่เพชรบุรีนะครับแยกกันดังนี้ พระธรรมกิติ โตพรหมรังสีก็ได้จังหวะก็เลยคิดจะทำเริ่มจาก นำอัฐิของแม่จากวัดอิน ลงเรือไปด้วยญาติด้วยนะครับแล้วไปแวะที่ อ่างทองที่ชัยโยนำอัฐิของตาและยาย เดินทางต่อไปยัง เมืองบ้านท่าอิฐสมัยนั้นยังเป็นเมืองพิชัยไม่ใช่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับไปยังเมืองพิชัยเพื่อจะนำอัฐิ ทั้งสามท่านนี้ไปบรรจุรวมกับบรรพชนแต่ดั้งแต่เดิมของโยมแม่นะครับทีนี้ ประวัติศาสตร์ตรงนี้ที่ผมลงไปถึงอุตรดิตถ์นะครับตามไปถึงทั้งสองที่ที่อุตรดิตถ์ใน ประวัติศาสตร์ เขาพูดกันว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตหรือพระธรรมกิติตอนนั้นนะครับนำอัฐิบรรพชนทั้งสามท่านนี้ไปประดิษฐานไว้ที่บัวหรือทำบัวขึ้นมานะคือต้องเข้าใจนะตอนนั้นท่านไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายท่านยังไม่ได้มีอำนาจวาสนามากมายขนาดตอนที่เป็นสมเด็จนะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องเอิกกระเริกเกรียวกราวอะไร ท่านนำอัฐิของบรรพชนทั้งสามไปบรรจุไว้ที่วัดโพ บันทึกกันแค่นั้นเลย ปัญหามันเป็นภาระให้กับผมลงไปติดตามหาว่าแล้ววัดโพไหน เมื่อค้นหาวัดโพที่จังหวัด อุตรดิตถ์ซึ่งเปลี่ยนมาจากเมืองพิชัยเนี่ยนะฮะโอ้โหมีเกิน5โพเลยครับ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไปศึกษานั้นนะครับผมได้ที่ปรึกษาเป็นนักประวัติศาสตร์ และตัวผมเองก็สนใจประวัติศาสตร์อยู่ก่อนแล้วโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาผมมีข้อมูลพื้นฐานมีแผนที่มีเขาเรียกว่ารากเหง้าพอสมควร ในที่สุดเมื่อผมคิดว่าเชื่อกันว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตมีเชื้อสายเป็นลาวเมืองเหนือแล้วลาวเมืองเหนือมาจากไหน เมื่อผมลงไปดูแผนที่และสภาพที่จริงก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์ติดกับประเทศลาวเลยครับ อำเภอฟากท่า นิดเดียวก็เป็นลาวแล้วฮะ แล้วทีนี้ ในอำเภอฟากท่านั่นแหละ มีวัดที่ชื่อโพอยู่วัดหนึ่ง คือวัดโพเตี้ย ประวัติของวัดโพเตี้ยเมื่อผมลงไปศึกษาพบว่าประวัติและย่านชุมชนหรือว่าบริเวณหมู่บ้านวัดโพเตี้ยนั้น เป็นแหล่งที่อยู่ของชาวลาวที่อพยพมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองพิชัยในสมัยก่อน ข้อมูลตรงนี้ไปสอดคล้องเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นจึงเป็นไปได้ว่า บรรพชนของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนั้น เป็นลาวที่อพยพมา เลยมีคำว่าลาวเมืองเหนือลาวเมืองเหนือกันนะที่อพยพมาทำมาหากินที่เมืองพิชัยโดยอาจจะตั้งรกรากกันที่ตรงนั้นก่อนแต่ที่ตรงนั้น ภายหลังความเจริญมันลงมาอยู่ที่ท่าอิฐ ตำบลท่าอิฐนะครับปัจจุบันตำบลท่าอิฐนั้น ขึ้นกับอำเภอ ผมเคยบอกอำเภอท่าเสาท่าเสาจริงๆไม่ใช่นะแฝงสมัยแขวงนะมันแฝงท่าเสาแต่อำเภอท่าเสาไม่มีนะครับ ขึ้นกับอำเภอเมืองตอนหลังเพราะว่าเขาย้ายความสำคัญจากพิชัยมาตั้งที่บริเวณท่าอิฐนี่แหละขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองเป็นตำบลหนึ่งซึ่งก็มีวัดโพเหมือนกัน นะฮะแต่ความเป็นไปได้นะครับน่าจะไปอยู่ที่โพเตียแต่ผมอาจจะสันนิษฐานผิด เพราะในเมื่อชาวโพเตีย คนลาวจากตรงนั้นอพยพมาทำมาหากินที่ท่าอิฐซึ่งเป็นย่านแหล่งงานแหล่งค้าขายอันนั้นอย่างที่ผมทราบว่าเขามี3ท่าเรือไปรวมอยู่ตรงนั้นคือท่าโพท่าอิฐและท่าเสานะฮะทำให้มีการงานมีการค้าขายมากมาย ชาวลาวที่อพยพมาก็อาจจะไปสร้างวัดก็วัดโพก็เรียกวัดคลองโพเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันครับแต่เอาเป็นว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตแต่เมื่อครั้งเป็นพระธรรมเอกนำอัฐิของบรรพชนกลับไปยังเมืองพิชัยหรือจังหวัดอุตรดิตถ์ปัจจุบัน เพราะว่า มีบันทึกมีเรื่องเล่ามีประวัติไปแปะอยู่ที่ประวัติของเมืองกำแพงเพชรว่า ในปีพ.ศ. 2397 นั่นแหละ นะครับ ท่านได้ไปยังเมืองกำแพงเพชร เนื่องจากท่านไปเยี่ยมญาติเขาว่าอย่างนั้นแต่ความจริงท่านเอาวันติไปเก็บ แล้วเยี่ยมญาตินั่นแหละก็ไปพบปะทำบุญเรียบร้อยแล้วก็ตีย้อนกลับลงมานะครับก็มาจะกลับกรุงเทพแต่แวะ เมืองกำแพงเพชรซะก่อน ในขณะที่แวะเมืองกำแพงเพชรนะครับท่านเกิดแนวคิดเรื่องการทำกุศลตามที่ผมได้เล่าพยายามจะเรียงมาเพื่อปูให้เห็นว่าแนวคิดแต่ละอย่างแต่ละอย่างของท่านมีที่มาที่ไป ที่เมืองกำแพงเพชรท่านทราบมาแต่ต้นแล้วว่าเป็นถิ่นที่ กษัตริย์ ของราชวงศ์พระร่วงหรือที่ครองกรุงอาณาจักรสุโขทัยคือพระมหาธรรมราชาริไทยได้สร้างพระพุทธศาสนารุ่งเรืองและนำลัทธิความเชื่อในเรื่องการสร้าง พระเผยแพร่สืบทอดอายุพระศาสนานะครับ 84,000 องค์มาใช้โดยที่ได้สร้างพระกรุมากมายโดยเฉพาะพระซุ้มกอพระลีลาอะไรมากมายนะครับแนวคิดของท่านน่าจะเกิดตรงนั้นแล้วว่าโยมแม่โยมตาเสียแล้วท่านก็น่าจะทำกุศลอะไรอย่างนั้นบ้าง ท่านก็เลยกลับไปศึกษาดูสภาพของเมืองกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดท่านก็ไป ฝั่งนครชุมคืออีกฟากหนึ่งของเมืองกำแพงเพชรปัจจุบันเราเรียกว่าฝั่งนครชุม นะครับบริเวณนั้นเป็นลานโล่งๆมีซากโบราณสถานมากมายซึ่งเป็นเมืองเก่าก็คือเมืองนครชุมนะครับรวมกันว่าเป็นเมืองกำแพงเพชรนั่นแหละ มากมายเจดีย์ซากปรักหักพังมากมายนะฮะท่านก็ไปร่วมกับท่านเจ้าเมืองนะฮะท่านเจ้าเมืองตอนนั้นก็เป็นเจ้าพระยากำแพงเพชรมีนามเดิมว่าน้อยเราเลยเรียกว่าพระยากำแพงเพชรน้อย ท่านก็ไปสำรวจตรวจสอบที่บริเวณนั้นเราเรียกว่าลานทุ่งเศรษฐี ตอนที่มีการพบพระเขาเรียกว่าพระกรุเศรษฐี บางทีก็ พิกุลทองก็ย่อมก็น่าจะอยู่ในละแวกนั้นแหละฮะอยู่ในกลุ่มลานทุ่งลานทุ่งนี่เป็นชื่อลานกว้างๆโล่งๆประกอบไปด้วยวัดตอนที่ผมลงพื้นที่ผมจำไม่ได้ว่าผมว่า 10-20 วัดออกเดินยังได้เลยครับจากกรุนี้ไปยังกรุนั้นจากกรุนั้นไปยังกรุนี้ผมจอดรถทิ้งไว้แล้วเดินกลับลงมาแล้วเอารถไปทีนึงนะจากกรุ ทีนี้ ในเมื่อครั้งที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตแต่เมื่อครั้งเป็นพระธรรมกิติไป ดูเหตุการณ์ที่ลานทุ่งเศรษฐีนั้นนะครับก็ได้พบเจดีย์3เจดีย์ติดกัน พังทลายไม่มียอดนะฮะทรุดรวมลงมากองกันแทบจะไม่รู้ว่าอิฐก้อนไหนมาจากเจดีย์องค์ไหนนะครับท่านก็เลยคิดว่าน่าจะทำการกุศลให้กับโยมแม่และโยมตาเพราะเจดีย์3องค์พอดีอยากจะรวมให้3นั้นเป็น1ซะก็เลยปรึกษากับ เจ้าพระยากำแพงเพชรน้อย นับว่าท่าน จะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์ขึ้นมาคือทำตามสภาพที่ท่านทำได้นะท่านก็พอมีศรัทธาเท่าที่ชาวบ้านมีนะครับ โดยการเก็บรวบรวม อิฐ ที่หักหล่นระเนระนาดอยู่ในบริเวณนั้นมารวมแล้วนำไปก่อเป็นเจดีย์ใหม่เพียงองค์เดียวเพราะว่าอิฐที่รวมมาได้นั้นสามารถใช้ได้สามารถใช้ไปทำเจดีย์ได้เพียงองค์เดียวจากเจดีย์3องค์นะครับ ในขณะที่เก็บอิฐรื้อโน่นรื้อเนี่ยนะครับจึงไปพบพระกรุที่เป็นพระซุ้มก่อ ทั้ง3เจดีย์โดยเฉพาะ2เจดีย์ที่ไม่สามารถซ่อมได้คืออิฐไม่พอพอเอาอิฐมารวมกันแล้วเนี่ยสามารถใช้สร้างใช้ซ่อมได้แค่เพียงเจดีย์เดียว นะครับซึ่งปัจจุบันเจดีย์นี้ก็ ตอนหลังกรมศิลปากรเข้าไปบูรณะปฏิสังขรณ์ก็สำเร็จรูปผมไปมานะฮะผมไปมาแต่อยู่กลางทุ่งนาอยู่ข้างๆมีต้องผ่านบ้านชาวบ้านไปนะครับ ทีนี้ ในขณะที่เก็บรวบรวมอิฐนั่นแหละครับ พบ พระอยู่ใต้ฐานพระซุ้มกอ เยอะมาก นะครับได้รับความเสียหายพอสมควรเพราะโดนอิฐหักหล่นลงไปกระแทกบ้าง ฝนเพราะมันไม่มีหลังคาไม่มีอะไรมุงแล้วนี่ครับก็อยู่ในโคลนอยู่ในอะไรมากมายเสียหายก็เลยรวบรวมกันขึ้นมารวมกับญาติโยมโดยเฉพาะเจ้าเมืองก็รวบรวมผู้คนมาช่วยฟักล้วงออกมาถ้ามันเป็นน้ำด้วยนะฮะออกมาแล้วก็ล้างแล้วก็พบว่า พระเหล่านั้นซึ่งจำนวนมากนะว่ากันว่าหลักหลายพันอาจจะถึงหมื่นด้วยซ้ำไปนะ เยอะทีเดียวละเพราะเจดีย์ไม่ใช่เล็กๆนะครับเจดีย์ใหญ่ ทีนี้ นอกจากซุ้มกอแล้วก็มีพระอย่างอื่นด้วย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นซุ้มกอ นะครับทีนี้ ในจำนวนนั้นก็แยกดีกับแยกเสียปรากฏว่าเสียมากกว่าดีครับคำว่าเสียก็คือหักบินอาจจะหักขาด2องค์2ท่อน3ท่อนหรือว่าบินอะไรประมาณนี้เขาก็ตีเป็นเสียหมดจริงๆแต่แค่บินก็ไม่ถึงกับเสียหรอก ก็ปรากฏว่าแยกออกมาได้เป็น2ประเภทเป็น2ประเภทคือประเภทดีกับประเภทเสียประเภทดี พระธรรมกิติหรือสมเด็จพระพุฒาจารย์โตก็ได้มอบให้ท่านเจ้าเมืองไปจัดการว่าเอาไปเข้าเป็นสมบัติแผ่นดินไปเก็บไว้ที่วัดที่อะไรตามความเหมาะสมแจกผู้คนที่มาช่วยกันบูรณปฏิสังขรณ์ในครั้งนั้น และท่านเองก็เอากลับกรุงเทพจำนวนหนึ่งซึ่งก็มากทีเดียวล่ะนะฮะ แต่ก็ไม่มาก ถึงกับ ครึ่งครึ่งกัน นะฮะ ส่วนที่เป็น พระเสียแตกหักนั้นนะครับ ให้เอาไปกองรวมกันไว้ที่ฐานเจดีย์องค์ที่ซ่อม องค์ที่ท่านซ่อมนั่นแหละครับและส่วนหนึ่งท่านเอาใส่เรือเยอะมากกลับมายังกรุงเทพ นั่นแหละครับเป็นครั้งที่ท่านได้เริ่มเอา เศษผงพระซุ้มกอเศษพระซุ้มกอแตกหักมาจากที่นี่ นะครับบางคนบอกว่าเอามาจากกำแพงเอามาจากพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ๆที่ซากปรักหักพังไม่ใช่ครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆที่กำแพงเพชรนั้นทำจากศิลาแลงนะฮะทำจากปูนสอนะฮะ ที่เป็นเศษดินที่เราเห็นอยู่ในองค์สมเด็จนั้นนะครับมาจากพระสุมกอซึ่งทำจากดินเผา และเวลาที่เขาปลอมกันในภายหลังนะครับที่เอาโบราณวัตถุของกำแพงเพชรมาปลอมเป็นพระซุ้มกอนะเขาก็ไม่ได้เอามาจากพระ แตกหักตามที่ผมว่าแต่เขาเอามาจากอิฐครับโดยเฉพาะอิฐบางๆแผ่นกว้างๆนะครับเพราะอายุเขาได้กัน นะครับ พระธรรมกิติก็เอาของสองอย่างนั้นคือพระซุ้มกอที่สมบูรณ์นอกจากซุ้มกอแล้วก็มีพระอย่างอื่นด้วยนะครับที่สมบูรณ์และที่ไม่สมบูรณ์จำนวนมากเท่าที่บรรทุกเรือลงมาได้โดยการอำนวยความสะดวกของเจ้าเมืองคือเจ้าพระยา กำแพงเพชร พระยากำแพงเพชรน้อยนะครับและ ระหว่างนั้น การซ่อมแซมเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ซ่อมออกมาสวยหรูอะไรคือเอาไว้พอเป็นรูปเจดีย์เอาสิ่งที่มันหล่นกระจัดกระจายชาวบ้านเอาวัวควายไปเหยียบไปย่ำอยู่ที่บริเวณลานนั้นนะฮะเอามากองรวมกันเสียทีเดียวแล้วค่อยๆกองทับๆๆขึ้นไปให้พอเป็นเจดีย์แต่ที่เป็นเจดีย์ปัจจุบันนี้กรมศิลปากรเข้าไปบูรณะปฏิสังขรณ์ซ้ำครับแต่เดิมไม่ได้เป็นขนาดนั้น และพระซุ้มกอที่แตกเหลือก็กองเอาไว้ที่ฐานนั่นแหละครับที่หักนะโดยแทบจะไม่รู้ว่านี่คือมาจากพระซุ้มกอดินนู่นอะไรไปทับนะครับ ซึ่งพระซุ้มกอนี้ในเวลาต่อมานะฮะเมื่อวังหน้า จะทำ สมเด็จ 84,000 องค์เพื่อสืบทอดพระศาสนาเนี่ยนะครับ ต้องการใช้พระซุ้มกอมาเป็นมวลสารตามเพราะว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตไปเป็นผู้อำนวยการให้นะครับแต่นี้ตอนนั้น เศษพระซุ้มกอที่วัดระฆังเหลือน้อยแล้วไม่พอสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเลยมีลิขิตมาถึง หลวงพ่อเงินที่วัดบางคลานให้ขึ้นไปทำพิธี ขอกับเจ้าที่เจ้าทางแล้วส่งลงไปให้โดย นำโดยเรือของวังหน้า เดินทางขึ้นมาสมทบกับหลวงพ่อเงินในเรือลำนั้นก็ได้บรรทุกทองผสมซึ่งเป็นของชนิดใหม่เป็นโลหะชนิดใหม่ขึ้นมาไปให้สมเด็จไปให้หลวงพ่อเงินด้วย1ลำเรือซึ่งเยอะมากนะ และสมเด็จหลวงพ่อเงินก็เลยได้เป็นพระ เกจิที่เอาทองผสมหรือทองเหลืองเนี่ยมาทำพระปิดตาพระนิยมเป็นพระรูปแรกที่ใช้เนื้อโลหะผสมชนิดนั้นทำได้มากมาย นะคือที่มานะครับ ทีนี้มาว่ากันที่สมเด็จต่ออยากจะฟังเรื่องนี้รายละเอียดขอประชาสัมพันธ์นะครับในช่องนี้แหละช่องฉลองเจยคมนี่แหละผมได้เล่าเรื่องนี้ไว้ดูละเอียดน่าจะถึง20ตอนนะของหลวงพ่อเงินรายละเอียดมากเพราะผมศึกษาแบบเดียวกับที่ศึกษาสมเด็จโต นะครับ พระธรรมกิติได้ของสองอย่างนั้นกลับมายังวัดระฆังแล้วก็ เกิดมีข่าวดีหลังจากนั้นเพียงไม่นานในปี 2397 นั้น นะครับมีการจัดสรร สมณศักดิ์และตำแหน่งคณะสงฆ์กันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าสมเด็จพระสังฆราชคือตำแหน่งใหญ่ที่สุดนั้นได้ว่างลง แต่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงแต่งตั้งพระภิกษุอาวุโสรูปใดเป็นสมเด็จพระสังฆราชปล่อยให้ว่างไว้อย่างนั้นแหละครับ เลยจำเป็นต้องจัดระเบียบคณะสงฆ์กันใหม่ว่าใครเป็นวัดไหนใครเป็นเจ้าคณะอะไรใครเป็นเจ้าคุณชั้นไหนอะไรและในการจัดระเบียบครั้งนั้นในปีพ.ศ. 2397 พระธรรมกิติพระราชาคณะชั้นราชนั้นได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เลื่อนขึ้นมาเป็นชั้นเทพครับและได้ ราชทานราชทินานามใหม่เป็นพระเทพกวี นะครับครั้งนี้เลยครับ เป็นจุดกำเนิดของการทำวัตถุมงคล อันลือลั่นในเวลาต่อมารูปลักษณ์ของ พระที่เรียกว่าพระสมเด็จพิธีกรรมและมวลสารอะไรต่างๆได้เริ่มเต็มระบบครบสูตรในครั้งนี้เอง แต่หลายคนเชื่อว่าพระสมเด็จที่เรียกว่าพระสมเด็จนั้นมาทำตอนเป็นสมเด็จใช่ครับตอนเป็นสมเด็จท่านเอาพระที่เคยทำทุกแบบทุกรุ่นตอนที่ท่านทำมา โดยเฉพาะตอนที่ไปอยู่ที่วัดระฆังนะมาทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งตอนที่เป็นสมเด็จแต่การริเริ่ม จำนวนในการทำแต่ละแบบแต่ละแบบในครั้งนั้นนะครับ เริ่มทยอยทยอยทยอยมาไม่ได้ทำพรึบทีเดียวร้อยกว่าพิมพ์พระสมเด็จของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนี่ร้อยกว่าพิมพ์นะคุณผู้ชม ผมเชื่อด้วยว่าร้อยกว่าพิมพ์เพราะเท่าที่เห็นตรวจจากเนื้อจากบันทึกข้อมูลอะไรต่างๆวัดระฆังเขาก็เชื่ออย่างนั้นแต่เขาหาไม่ครบหาได้แค่เพียง6 6 7 80 พิมพ์นะครับ ทีนี้ เมื่อจะทำพระสมเด็จเป็นเรื่องเป็นราวตอนนั้นยังไม่เรียกว่าพระสมเด็จนะตอนนั้นก็เป็นพระนี่แหละครับพระชิ้นฟักนี่แหละครับโดยจำลอง แบบมาจากที่ตัวเองเคยทำที่วัด อินและตอนที่ทำครั้งแรกที่เรียกว่าเป็นพระปกโพนะคือที่เป็นพระปกโพตรงนั้นผมลืมให้รายละเอียดไปครั้งแรกที่สมเด็จทำคือเป็นพระปกโพนะ ที่ทำที่วัดระฆังนะครับตอนที่ท่านไปอยู่วัดระฆังใหม่ๆแล้วก็ทำขึ้นมารุ่นหนึ่งนะสาเหตุที่เป็นพระปกโพแล้วก็ไม่มีชั้นไม่มีอะไรมีถอดแบบออกมาจากพระประธานเลยเนี่ยนะครับ ที่เป็นพระปกโพก็หมายถึงว่าท่านเลิกธุดงค์แล้วได้อยู่เป็นที่เป็นทางโดยพระบรมโพธิสมภารของรอสี เลยก็เป็นลักษณะของพระปกโพแต่ครั้งนี้ ครั้งที่สองท่านทำพระนอนเพราะโยมมารดา เสียชีวิตในอาการลักษณะนอนเหมือนกับพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ทีนี้ครั้งที่สามจะทำเป็นเรื่องของความยินดีละ นะครับก็เลยปรึกษากันหลวงกะละไมนั่นแหละตอนนั้นหลวงกะละไมยังอยู่นะครับว่าควรจะออกแบบในหลวงกะละไมก็จะรับทำหน้าที่ออกแบบพระโดยคิดว่าท่านเจ้าคุณได้รับการเลื่อนยศถึง3ครั้ง 1 ชั้นสามัญ 2 ชั้นราช 3 ตอนนี้เป็นชั้นเทพ เลยทำพระเป็นพระพุทธรูปโดยมีฐาน3ชั้นที่เราเรียกกันปัจจุบันว่าสมเด็จ3ชั้น อันเกิดมาจากการมีสมณศักดิ์ชั้น3ชั้นของท่านคือชั้น1สามัญชั้น2ราชชั้น3เทพ แล้วได้ออกแบบ พระพุทธรูป ในวัดระฆังที่เราเรียกว่าพระพุทธรูปยิ้มรับฟ้า นอกจากนั้นแล้วยังเอาแบบพระพุทธรูปจากอื่นๆเช่นพระพุทธชินราชที่ต่อมาชาว นักนิยมเล่นพระ ที่มีความรู้สนใจรูปแบบจริงๆนะเรียกว่าทรงสุโขทัย ต้นแบบของทรงสุโขทัยก็คือพระพุทธชินราชแต่ไม่ได้ยก รัศมีอะไรต่างๆมาและพระแก้วมรกต และพระอะไรอีกหลายวงแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานี้หลายพิมพ์นะแต่ที่ฐานเหมือนกันหมดเลยคือ3ชั้นครับ สาเหตุที่เป็น3ชั้นก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ในความเป็นสมณศักดิ์ชั้นราชาคณะชั้นที่3เลยเป็น3ชั้นบางคนก็ตีความว่าเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ นะครับแต่ทีนี้ ในการทำครั้งนี้แหละเนื่องจากว่าท่านได้มวลสารสำคัญมาคือ ที่ท่านเสียดายนะก็คือพระซุ้มกอที่ท่านเอามาจากกำแพงเพชรท่านเลยคิดจะเอา พระซุ้มกอเนี่ยใส่เข้าไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่ใส่แต่ใส่น้อยมากเพราะติดบาทท่านมาไม่เท่าไหร่ นะครับถ้าหากว่าเราไปเจอพระที่ผมเล่าให้ฟังรุ่นแรกของท่านคือพระแบบปกโพรุ่นที่สองคือ พระนอนมี เศษผงพระซุ้มกอปะปนอยู่ชัดๆมากๆนะนั่นหมายความว่าเป็นพระที่ท่านมาทำซ้ำอีกครั้งเมื่อท่านเป็นสมเด็จแล้ว แต่ถ้าเป็นของดั้งเดิมจริงๆน่ะ พบก็น้อยมากเป็นลักษณะของผงซะมากกว่าหรือไม่พบเลย นะครับ นอกจากมีมวลสารอย่างกล่าวแล้วเที่ยวนี้สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้ระดม ผู้รู้ท่านได้เกิดแนวคิดว่าต้องการจะทำพระโดยมีวัตถุประสงค์ว่าทำพระเพื่อสืบทอดพระศาสนาในครั้งนั้นทำอุทิศให้กับโยมมารดาก่อน 84,000 องค์ความคิดเกิดในสมองแหละ เพราะต้องทำพระจำนวนมากขนาดนั้นเลยจำเป็นต้องระดมหาผู้ช่วย หนึ่งในนั้นคือครูอาจารย์แห่งวัดกลางสวนหรือวัดภานุรังสีในเวลาต่อมา และไปพระรุ่นน้องที่ ชอบพอกันที่ก็เรียกว่ามีอัธยาศัยต้องการนิยมในเรื่องการวัตถุมงคลเหมือนกันเหล่านี้นะครับคือ พระอาจารย์คำแห่งวัดอมรินทร์หรือหลวงปู่คำในเวลาต่อมา ได้มานั่งปรึกษาหารือกันในเรื่องของการทำในเรื่องของพิธีกรรมในเรื่องการรวมมวลสาร นี่คือปฐมบท การถือกำเนิดของพระสมเด็จอันลือลั่นราคาถ้าหากว่าบรรดาเซียนพูดความจริงซื้อกัน100 ล้าน10 ล้านซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะ ได้เริ่มขึ้นตรงนี้เริ่มอย่างไรพิธีกรรมนั้นมีอะไรบ้างตอนหน้าผมจะยอดมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดเลยว่าพระสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนั้นประกอบด้วยมวลสารอะไรพิธีกรรมต้องทำอย่างไรทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นำข้อมูลมาจาก ที่เจ้าขุนเที่ยง อดีตเจ้าวาดวัดระฆัง บันทึกไว้เป็นสำคัญเจ้าคุณเที่ยงเอาข้อมูลมาจากหลวงปู่นาคหลวงปู่นาคสืบทอดข้อมูลมาจากหม่อมราชวงศ์ เจริญอิสรางกูลณอยุธยาหรือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญจำมาจากการที่ไปช่วยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตทำวัตถุมงคล รายละเอียดมากตอนหน้าทั้งตอนผมจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นจะพูดถึงเรื่องมวลสารเหล่านั้นซึ่งมวลสารเหล่านั้นถ้าท่านฟังและเข้าใจจะเป็นเหตุให้ท่านไปหาสมเด็จ แท้ๆของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้เลยแล้วพบกันในตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ต้องจากลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ